กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้อาจารย์แม่เราสิบอกเลขนะครับเด้องวดวันที่1เมษายนเด้อครับเด้องวดมยากับเขาอยู่วันที่16มีนา เขานะครับเลข67เขาอยู่ลองย้อนไปเบิ่งก็ได้เด้อครับเด้อเขาบ่ได้เว้าเล่นรอบนี้เราก็สิบอกอีกนะครับเด้อ ครับ อาจารย์แม่กินไข่มดแดงมื้อนี้อาจารย์แม่สิบอกเลขเด้อมื้อนี้เด้อ ไข่มดแดงไกลๆ
ก็เปิดเผยออกตัวเนาะเจ้าทายตัวเนาะ
ถ่าย
แต่แซ่บ
ไปซื้อเพื่อได้เอาลง
ละ
เก็บ เด้อพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เลขตัวใดนี่เบิ่งเด้อนี่ คือเพิ่นให้โชคงวดวันที่1เมษาบ่1เมษาเนี่ยโอ้เบิ่งเอาเด้อตีเป็นเลขเอาเด้อนี่เด้อ นี่เหี้ยต้นไม้ เอาเด้อครับอาจารย์แม่บอกเลขแล้วเลขตัวใดน้อเพิ่นให้ ตัวใดน้อ นี่บ่ นี่
แล้วมาออกอยู่ไหม
เลขเด่น3 8 8กับ3บ่81 82บนบ่แม่32 31ล่างบ่
คูณคูณเลย คูณเลยของดีมีน้อย คูณไปเลย
เออ
ดีมีน้อย
งวดวันที่16เราก็เฮ็ดเขาเด้อ
น้ำมันไปจังหวัดแล้วล่ะ
งวดนี้
วัดหนึ่งเหรอครับ
ลองเอาไปเสี่ยงดวงมันครับเพื่อเป็นพิจารณา ครับ เนาะ คูณแบบใดแม่
โอ้ยเจ้าเฮ็ดเป็นดอก
เด้อเด้อนี่ไปเบิ่งเด้อ ครับขอบคุณครับอาจารย์แม่ มันๆเด้อน้ำกันเด้อ ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับอ้วนหนองแล้ง channel ขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับชม ช่องอ้วนหนองแล้ง channel นะครับเด้อ เลขเข้าไปก็ขอให้ถือเด้อครับเด้องวดวิยาถืออยู่ วันที่16เนี่ย6 67บ่เขาอยู่เด้อครับเขาอยู่ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เด้อ กดติดตามให้พร้อมนะครับ ครับผม